ลูกนี่เป็นภาระไม่น่าจะเอาไปด้วยเลยก็เลยบอกให้ภรรยาเดินล้ำหน้าไปก่อนแล้วก็เอาลูกวางไว้ที่พุ่มไม้แล้วตัวนี้ก็ตามไปภรรยาก็ทำใจไม่ได้ก็วิ่งกลับไปไปเอามาทำอย่างนี้หลายๆครั้งจนลูกตายนะ
เทพแชกง จากวัดกังหันประเทศฮ่องกง ปัดเป่าเคราะห์ ปลอดภัย ปลดหนี้ มีโชค สนใจเช่าบูชาได้ที่ 063 894 5666
หลวงพ่อครับรหัสกรรมที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยคือเกิดมาสูงต่ำดำขาวไม่เท่ากันนี่คือเรื่องของกายภาพอันที่สองคือเรื่องของฐานะไม่เท่ากันบางคนเกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองเลยบางคนคือเกิดมาไม่มีกินอันที่สามคือเกิดมาบางคนก็คือสติปัญญาดีบางคนสติปัญญาอาจจะทึบบ้างอะไรเงี้ยมันมีความหลากหลายของคนเนี่ยที่มันเกิดมาเนี่ย จิตเนี่ยในเมื่อคือแบบมันเป็นจุติขึ้นมาเหมือนกับว่าเป็นการมาแบบเหมือนกับเขาบอกว่าเด็กเนี่ยคือมันใสทุกคนน่ะทำไมมันเกิดมาแล้วมันไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน
อย่าตอบเองเลยเอาพระพุทธเจ้าตอบเลยโดยเอาเรื่องราวของบุรุษคนหนึ่งทีนี้ต้องบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมบอกพิธีกรก่อนว่าคัมภีร์ทางศาสนาเนี่ยอย่าไปบอกว่าไร้ค่าอย่าไปบอกว่าจริงหรือไม่จริงสิ่งที่บันทึกในศาสนาทุกศาสนาเนี่ยมาจากพระศาสดาคัมภีร์อัลกุรอานก็มาจากพระศาสดาคัมภีร์ไบเบิลก็มาจากพระศาสดาคัมภีร์พระไตรปิฎกก็มาจากพระศาสดาเราจะไปบอกว่าเรื่องราวที่บันทึกไว้เขียนไว้จารึกไว้เนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องไม่จริงคงจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ตรงกันข้ามอยากจะให้มองว่าเรื่องราวที่บันทึกไว้เนี่ยเหมือนเรานั่ง
ฮะ ฮะ
time machine ย้อนหลังไปเห็นภาพเหล่านั้นที่เกิดขึ้นเหมือนได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเหมือนได้เห็นเหตุการณ์เลยอย่างเหตุการณ์ที่พิธีกรถามอยู่เนี่ยขอยกมาหนึ่งตัวอย่าง
ฮะ
ถึงชายคนหนึ่งในชาติปัจจุบันเนี่ยเป็นเศรษฐีนะ
ครับ อืม
แต่ก่อนจะเป็นเศรษฐีก็ย้อนไปถึงชาติที่เป็นมนุษย์
ฮะ
แล้วบ้านเมืองเกิดโรคระบาด โรคนั้นเหมือนโรคโควิดวันนี้โรคเดียวกันเลยนะ
โอ้
คือมีชาวบ้านตายกันมากมายทีนี้มีวิธีรอดอย่างเดียวคือต้องอพยพหลบหนี สัตว์เลี้ยงออกไปไม่ได้ทรัพย์สินก็ออกไปไม่ได้ตนเองก็ไปกับสองสามีภรรยาแล้วก็ลูกน้อยๆแดงๆก็ประมาณสักไม่น่าจะเกิน2
ครับ ครับ
เดือน
ฮะ
ลูกเดินทางระหกระเหินหลายวันแต่สมัยก่อนก็ต้องเดินนะมันไม่มียานพาหนะอย่างอื่นนะที่ยามที่ภรรยาอุ้มลูกไม่ไหวก็ให้สามีอุ้มสามีอุ้มไม่ไหวก็ผลัดเปลี่ยนภรรยาหลายวันที่พอถึงตัวอุ้มทีนี้คิดอกุศล
โอ้
ลูกนี่เป็นภาระไม่น่าจะเอาไปด้วยเลยก็เลยบอกให้ภรรยาเดินล้ำหน้าไปก่อนเอาลูกวางไว้ที่พุ่มไม้แล้วตัวนี้ก็ตามไปภรรยาก็ทำใจไม่ได้ก็วิ่งกลับไปไปเอามาทำอย่างนี้หลายๆครั้งจนลูกตายนะชายคนนี้ชื่อว่าโกตุหาลิกะพอตายแล้วภรรยาก็เศร้าโศกเสียใจร้องห่มร้องไห้จนเดินทางไป พ้นเขตอันตรายเข้าไปสู่ดงใหญ่ก็ไปเจอภาษาบาลีเรียกนายโคบาลคือคนที่เลี้ยงวัว
ครับ ครับ
ทั้งวัวตัวเองด้วยวัวของเจ้านายด้วยมีวัวเยอะวัวมากนะไปขออาศัยอยู่ด้วยความที่อดอยากหิวโหยมานานนายเลี้ยงโคนายโคบาลก็เอาอาหารมาให้ภรรยาก็กำลังจะทานอาหารส่วนสามีนั้นหิวมากกินเอากินเอาจนส่วนของตัวเองหมดก็ยังไม่อิ่ม
อืม อืม
ก็มองไปที่ของภรรยาภรรยาก็กินของภรรยาอีกที่ในขณะที่กินอาหารไปเนี่ยมีสุนัขตัวหนึ่งซึ่งเจ้าของเลี้ยงไว้เจ้าของก็โยนอาหารให้เกิดจิตคิดขึ้นมาเฮ้หมาตัวนี้มีบุญจังเลยไม่ต้องทำอะไรมีอยู่มีกินตกดึกมาความที่กินอาหารมากนะอาหารไม่ย่อย
ฮะ
จุกเสียดตายจิตไปปฏิพัทธ์ไปยึดนะไปเกิดในครันของหมาตัวนี้
โอ้
ของแม่สุนัขตัวนี้สุนัขตั้งท้องก็อายุก็ตามนั้นนะทีนี้คลอดออกมา
ครับ
เป็นลูกโทนตัวเดียวเป็นตัวผู้เป็นหมาระลึกชาติได้ทีนี้จำภรรยาได้
อืม <chuckles>
จำนายได้
อืม
ทีนี้ก็มาคลอเคลียภรรยาไปไหนก็ไป คือต้องบอกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก่อนว่าสุนัขหรือหมาเนี่ย
อืม
แสนรู้จริงๆนะฮะแล้วก็สามารถฝึกได้เจ้าของก็ดูแลอย่างดีจนหมานี่เติบโตขึ้นอายุเป็นปีนะแล้วที่บ้านนี่มีพระปัจเจกพุทธเจ้าคือพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระพุทธเจ้าแต่ว่าไม่แสดงธรรมเกิดขึ้นในโลกนี้ได้ครั้งละหลายๆหลายๆองค์แต่ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดได้ครั้งละองค์นี่พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็มาปักกรดมาอยู่ใกล้ๆบ้านนายโคบาลนี่แหละนายโคบาลก็ไปนิมนต์มาฉันท่านก็บอกว่าหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระคุณเจ้า วันไหนที่กับผมไม่ได้มานะผมจะให้เจ้าตูบนี่มานิมนต์นะไปนิมนต์หลวงพ่อได้เวลาภัตตาหารแล้ว
โอ้
ตูบก็ไปเลยไปถึงก็ไปหน้ากุฏิก็ไปเห่าขึ้นพระก็ได้รู้มาแล้วก็เดินมา
ยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 063 894 5666